สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมแอดโอ๊ตจาก After Work นะครับ วันนี้จะขอพูดเรื่องมวยบ้างนะครับ ก็คู่ระหว่างซุปเปอร์บอนและมาซากิโนอิรินะครับ การปะทะที่คนทั่วโลกกำลังจับตามองนะครับ ใครจะเป็นผู้ครองบัลลังก์เฟเธอร์เวทคิกบ็อกซิ่งอย่างเป็นทางการที่แท้จริงนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมจะขอพูดแบบสรุปคร่าวๆอย่างใช้เวลาไม่นานนะครับ ก่อนอื่นผมขอพูดถึงจุดเด่นทั้งสองคนก่อนเลยนะครับ ซุปเปอร์บอนผู้ครองบัลลังก์ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานนะครับ และเทคนิคที่หลากหลาย จนใครๆก็หาทางรับมือได้ยากนะครับ ซึ่งตรงกับโนอิรินะครับ ที่เปรี้ยงปร้างจากการน็อกตะวันฉายอย่างช็อกโลกนะครับทำให้เขาได้เข็มขัดแชมป์โลกเฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ถ้าวิเคราะห์แต้มแข่งนะครับซุปเปอร์บอนมีประสบการณ์จากการคู่แข่งในกติกาคิกบ็อกซิ่งอย่างเหนือชั้นนะครับ มีประสบการณ์ที่สูง เน้นเกมระยะการเตรียมตัวที่เฉียบคม และจังหวะที่คมกริบนะครับ ที่เตะก้านคอใครๆหลายๆคนร่วงมาแล้วนะครับ ในขณะที่โนอิรินะครับ เทคนิค เค วัน มาจัดเต็มมากครับ ในจังหวะแบบกดดันไล่ต่อยให้แตกจังหวะระยะกระชั้นชิดนะครับ ถ้าพูดถึงจุดศูนย์กลางการตัดสินนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ที่ใครเตรียมตัวมาดีกว่ากันนะครับ ใครคุมระยะได้ ใครใจนิ่งกว่าท้ายยกและมีกำลังมากในท้ายยกกว่านะครับ ก็จะสามารถบี้คู่ชกได้นะครับ แต่ก็อยู่ที่จังหวะด้วยครับ ใครหาจังหวะได้ดีกว่ากันนี่ก็สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์มุมมองจากแฟนๆนะครับ ที่เอามาจากใน Reddit นะครับ ขอยกมาจากสองท่านนะครับ เอ่อ เริ่มด้วยท่านแรกนะครับ Superbon is a much better kickboxer, much better defense against puncher นะครับ แปลว่า ซุปเปอร์บอนได้รับเครดิตเรื่องทักษะป้องกันความละเอียดอ่อนนะครับ ส่วนโนอิรินะครับ โนอิริ is a titular slow starter the more time you give him the harder he is to beat ขณะที่โนอิริถ้าเป็นคนที่ได้พื้นที่และเวลานะครับ เขาจะกลายเป็นพายุในยกท้ายๆนะครับ ผมขอสรุปก่อนจบนะครับ ก็นี่ไม่ใช่การชกตัดสินใครชนะนะครับ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าสไตล์ไหนจะครองบัลลังก์ได้อย่างแท้จริงนะครับ เราจะเห็นได้ทั้งสไตล์ที่เน้นจังหวะนะครับ แต่กับสไตล์ที่เดินชนอย่างมั่นใจนะครับ ไฟต์นี้อาจจะเปลี่ยนโฉมวงการคิกบ็อกซิ่งโลกก็เป็นได้นะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ อาจจะไม่ตรงกับที่ผมวิเคราะห์ก็ได้นะครับ หรือว่า มีมุมมองอย่างไรนะครับ มาแชร์ให้ฟังกันได้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามอ่านนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดอย่างไรนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างในการรับฟังไม่มากก็น้อยนะครับ และขอขอบคุณนะครับที่ติดตามเรามาตลอดนะครับ และผมจะนำสาระดีๆมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งเรื่องมวยหรือว่าพอดแคสต์แรงบันดาลใจดีๆต่างๆนะครับ ท้ายนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตามนะครับ รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ